ลุงตุ้มสวนผสมเกษตรอินทรีย์ครับ วันนี้ไม่ได้ไปตามสวนต่างๆนะครับสวนที่จัดสรรวันนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกค่อนข้างหนัก วันนี้ก็เลยไล่เคลียร์งานที่อยู่ในสวนเรา ก็เตรียมปลูกผักใส่กระถางไว้ มันง่ายนะฮะปลูกผักใส่เข่งไม่ใช่กระถางสิครับ มันง่ายเวลาเราจะเอาไปให้ใครก็แล้วแต่ ก็ยกไปทั้งเข่งเลย ส่วนใหญ่ถ้าเรากินกันเราก็กินกันปลูกกันไว้ในสวนกินกันเองนะครับตรงนี้เอาไว้รับแขก เวลาใครมาเยี่ยมก็ยกไปทั้งกระถางประมาณนี้ยกไปทั้งเข่งนะ ตอนนี้ได้ทำ เรือนเพาะชำ จะเรียกว่าเรือนเพาะชำถูกไหมล่ะ นะครับเดี๋ยวจะเอาเข่งวางไว้ในนี้ เพื่อไม่ให้โดนฝนมากนักไม่ให้โดนแดดมากนักนะเพราะว่าเป็นผักใบอ่อนก็ให้เขาโดน แดดน้อยๆหน่อยโดนฝนน้อยหน่อยเพราะว่า เชื้อโรคบางอย่างที่มาตามน้ำฝนนะฮะมันมาแรงแล้วก็จะทำให้ใบมันมีปัญหา ตรงนี้ก็ไล่เคลียร์ ด้านข้างกระต๊อบนะฮะไล่เคลียร์ว่า พื้นที่เดี๋ยวจะเตรียมลงผักอีกสักหน่อยหนึ่งผักของคนงานคนเก่าที่ปลูกไว้ นะฮะก็ไม่ได้ไปได้เรื่องได้ราวนะ <laughs> ปลูกมันน้อมมันแนมไว้เนี่ยประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวเราปรับปรุงกันอีกนิดนึงเพราะว่า กระบะปลูกเราค่อนข้างดีแล้วก็ยังสวยอยู่ข้างๆก็ได้รองพื้นด้วยพลาสติกไว้นะฮะ ก็น่าจะดีอยู่ เดี๋ยวจะไล่ปลูก ไล่เก็บความเรียบร้อยกันอีกนิดหนึ่งวันนี้ ลูกน้อง ไม่ได้ให้ไปที่สวนต่างๆนะฮะ ก็อยู่ที่ สวน ของเราเอง เขาก็ช่วยกันถอนต้นหญ้าดูแลความเรียบร้อย บางทีเรามีสวนเราเองเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลก็บางทีมันเหมือนช่างตัดผมนะ ไม่ค่อยตัดให้ใส่ให้หัวตัวเองไม่ได้ ดูแต่สวนคนอื่นจนเรียบร้อยเดี๋ยวไล่เก็บกันก็คิดว่าคงจะ ก็เรียบร้อยหลายคนช่วยกันอยู่ตรงนี้ ปลูกมะละกอไว้ เรียบร้อยครับหนึ่งต้น มะละกอก็มีน้อยเหลือเกินในสวน คนงานปลูกไว้ก็ไม่รู้ปล่อยเขาปลูกไปเราก็ เนี่ยปลูกก็ล้มเดี๋ยวแต่ไม่เป็นไรต้นนี้ไม่ตายต้นนี้น่าจะได้อยู่พอเริ่ม ออกดอกแล้วน่าจะใช้ได้ อยู่ในสวนเราก็เคลียร์พื้นที่กัน
เฮ้ยแรงนี่หว่าแรงกว่าลุงยับอีก
ตรงนี้เป็นทิวทัศน์ที่ เวลาเรือ จากตลาดน้ำ3วังวิ่งผ่านเนี่ยนะครับจะมองเห็นตรงนี้จัดเอาหน้าบ้านหน้ามองนะน้องยับนะ เอาหน้าบ้านหน้ามองแบบดูดีๆหน่อยแล้วกัน
สวยๆนะ
ดูสวยๆดูสวยๆสวยๆเหมือนคนทำใช่ไหมหน่อย
เฮ้ยที่สวยๆนะ
นะ สวยเหมือนคนทำใช่ไหม
ไม่รู้
ไอ้นี่ไม่รับมุกอีกแล้วเนี่ย
ถ้าดูทางหลังเหมือนเป็นเค้กเลย
เฮ้ยใครยันมันตกน้ำไปทีนึงเว้ยเฮ้ยจ้างเฮ้ยจ้าง <laughs> ยันหน่อยตกน้ำหน่อยแล้วกันเว้ย
เอา
เดี๋ยวทำให้มันเป็น สวยๆให้นักท่องเที่ยวเดี๋ยวมองมาก็จะได้ดูดีนะครับตรงนี้จะเอาไว้ผัก ไว้ปลูกผัก
ว่ามันคือ ผัดเขาถึงมัน
ตรงนี้ก็เป็น
ลูกปลาเพิ่มไหมเนี่ย
จุลินทรีย์หน่อกล้วยอะไรนะตะยับ
ลูกปลาเพิ่มไหม
ลูกปลา เอาสิ เดี๋ยว
ปลาสลิดอย่างเดียว
เอาปลาสลิดมาสัก 2-3 พันสัก1,000 ตัวก็ได้มั้งเนาะ
จะได้ไปซื้อ
เนี่ยเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ทำไว้อยู่ในถัง นะฮะใช้งานได้ละตรงนี้ได้งานได้ใช้งานได้แบบดีละในนี้ก็อยู่ในถังนะจุลินทรีย์หน่อกล้วย หมักไว้3 ถัง
บองบอง
แล้วก็
ปลาสลิดแดดเดียว
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็มีแล้วก็ทำไว
ไม่ใช่ถึงนั้นไม่
้ใช้เวลาเราจะหมักปุ๋ย หรือว่าผสมน้ำรดต้นไม้เราก็ใช้จุลินทรีย์พวกนี้รดจะเป็นประโยชน์มากกว่าการใช้สารเคมี ปลอดภัยกว่าด้วย
ไอ้
ไม่มีอะไรทำอยู่ในสวนก็มองมองแมงแมงไปตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงแล้วล่ะ เก็บ ดูแลความเรียบร้อยในสวนของเราไป ฝั่งนี้ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นบ้านพักของลุงตุ้ม เมื่อคืนก็นอนที่นี่แหละ นอนในบ้านนี้
อันนี้ได้แล้วเอาตังค์
ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวค่อยๆปรับปรุงอะไรไปอีกเล็กๆน้อยๆก็คงไม่มีปัญหา ฝั่งนี้ก็เตรียมฟืนไว้เผาถ่านช่วงหน้าฝนเราไม่มีอะไรทำนะฮะ เวลาฝนตกแล้วเนี่ย เราออกไปทำงานกลางสวนไม่ได้ก็เลยจะ บอกลูกน้องว่าเตรียมฟืนไว้ เดี๋ยวเราเผาถ่านแล้วเอาน้ำส้มควันไม้ที่ได้จากการเผาถ่านเนี่ย เอามาใช้ในสวนเรา เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก น้ำเต็มเลยน้ำเต็มบ่อนะครับ แต่ตอนนี้น้อยลงไปแล้วเพราะว่าเรามีเครื่องปั๊ม เราตั้งเวลาออโต้ไว้ ตั้งระดับน้ำที่เป็นออโต้ไว้ก็คือ จะมีลูกลอยอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ พอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะจุดที่เรากำหนดไว้ น้ำก็จะทำงาน ก็จะปั๊มออกไปที่ นี่ฮะจะปั๊มออกไปที่คลองเลย ระบบน้ำก็ทำงานพอถึงเวลาลูกลอย ที่เราตั้งไว้ไปถึงจุดที่เรา ต้องการให้มัน พอมันก็จะหยุดทำงานของมันเองตัวนี้ไม่ต้องเฝ้านะฮะบางทีฝนตกติดต่อเนื่องกันเนี่ยเราจะมัวแต่ให้ลูกน้อง มาดูแลผมว่ามันเสียเวลาใช้ระบบอัตโนมัติไปเลยเพราะในส่วนนี้ก็ค่อนข้างที่จะทันสมัยนิดนึง เพราะไม่อย่างนั้นน้ำจะเข้ามาในสวนนะฮะ เราจะท่วมเบิมแล้วทำให้ต้นไม้ที่อยู่ในเบิมเรา มีปัญหาได้เราก็ใช้วิธีการ ปั๊มอัตโนมัติเอา นี่ครับอยู่ในสวนมันก็มีความสุขดีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะมีสวนแบบนี้ นะอยากทำไว้อยู่ปรึกษาลุงตุ้มได้นะครับยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ให้ มีสิ่งไหนที่จะพอช่วยกันได้ลุงตุ้มก็ช่วยนะครับว่า ลุงตุ้มที่ทำสวนมาเนี้ยก็ไม่ได้ว่า เก่งกาจมาจากไหน ไม่ได้รู้มากมาจากไหนแต่เกิดจากการทำทุกวัน ลุงตุ้มทำทุกวันแล้วก็ดูปัญหาทุกวันพอต้องทำทุกวันเราก็รู้เพิ่มทุกวัน ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะแก้ปัญหา ไม่นิ่งนอนใจที่จะศึกษา บางคนศึกษาเยอะรู้เยอะแต่ไม่ได้ลงมือทำไม่ได้มีประโยชน์ เราทำ ผิดบ้างถูกบ้างไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราได้ทำแล้วก็สิ่งที่ผิดเราก็ จำไว้สิ่งไหนถูกเราก็เรียนรู้กับมันไปแล้วก็เอามาพัฒนาในสวน ซึ่งสนุกครับลุงตุ้มเป็นคนที่ศึกษาแบบไม่หยุดจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของเกษตรเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับธุรกิจของตุ้มลุงตุ้มทำหมด นี่นะฮะใน เดินพูดไปด้วยก็ดูลูกน้องทำงานกันไปด้วยนะ ขุดหาอะไรกันนะ
ปลูกมะละกอสักต้น
เอามันจะขึ้นไหมล่ะ
ขึ้นเลยเนี่ย
เอา เรามีพันธุ์มะละกอแล้วใช่ไหม
มันขึ้นเลย ขุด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 
ดูว่าเขา ย้ายมะละกอไปปลูก เอาปุ๋ยลงก้นหลุมด้วยนะ เอาปุ๋ยลงยัง
น้อยหาไปไหนอ่ะ
เวลาปลูกอะไรก็แล้วแต่เอาปุ๋ยลงก้นหลุมด้วย ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าปลูกอย่างเดียวเนาะ นะฮะ ก็ทำไปบ่นไปแล้วก็อะไรไปนู่นนะไปตักเอาในปุ๋ยเราเยอะแยะเลย อยู่ใน โอ้เดี๋ยวรอปุ๋ยกันเด้อ แล้วก็ผสมดินเนี่ยคลุกกับดินแล้วนั่นได้เลย ไอ้หน่อยแพรเอาให้ลุงยับหน่อยไป เฮ้ยระยับ เดี๋ยวให้หน่อยไปเอาให้ไปเอาปุ๋ย พนักงานในสวนของเราก็มี3คนนี้ฮะเป็นพาร์ทไทม์คนหนึ่งก็วันอาทิตย์ก็มา แล้วก็อีก2คนก็ช่วยกันดูแลอยู่ในสวนเนี้ยก็สนุกดีครับ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะฮะใครที่อยากจะทำสวนอย่างหนูตุ้มยินดีที่จะให้ความรู้ ยินดีที่จะให้ความคำแนะนำครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม